ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมามา ดูต้นตาลนะ ตาลบอนไซที่ผมปลูกไว้ ปลูกตาลไว้เพื่อทำเป็นตาลบอนไซนะฮะ ต้นนี้อยู่ที่ประมาณสองปีครึ่งเกือบสามปีแล้วนะต้นนี้ เนี่ยฮะ เนี่ยต้นตาล นี่เมล็ดของตาลนะ ตอนที่ผมเอามาปลูกเนี่ย มันยังเป็นเมล็ดอยู่เลยนะ เนี่ยเมล็ดอยู่เลย ยังไม่งอกออกมาเป็น เป็นลำต้นเป็นเป็นต้นเป็นเป็นสะดือตาลเลยนะฮะ เป็นลูกตาลที่เพิ่งหล่นมา จากต้นเนี่ย เอามาหอมๆอยู่เลยนะฮะที่ผมเอามาปลูกเนี่ย ปลูกยากมากครับพี่น้อง นี่นะฮะกว่าจะขึ้นมาได้ขนาดนี้โอ้โห ผมเสี่ยงเสี่ยงกับการการตายของมันนะ เพราะว่ามันจะไม่รอดผมเอามาปลูกนี่ประมาณสามสิบกว่าต้นนะ มีอยู่ที่ยังไม่ตายก็น่าจะประมาณสักสามต้น เดี๋ยวผมจะเอามาอัปเดตให้พวกเราได้ดูกันอีกต้นหนึ่งยิ่งแปลก ถ้าใครติดตามผมเนี่ย จะรู้จะได้เห็นว่าต้นตาลเนี่ยชีวิตของมันเป็นยังไง นะฮะแล้วเราก็จะได้ดูได้เห็นกัน ครับว่ามันเป็นยังไงนะ เพราะว่าผมทำคลิปของต้นตาลมาเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้ออกบ่อยนะฮะ แต่ก็มีออกให้พวกเราได้ดูบ้างนะถ้าเผื่อใครสนใจก็ ก็ติดตามหน่อยก็แล้วกันนะครับก็จะได้มีสิ่งดีๆมาให้พวกเราได้ดูกันนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ ต้นตาลต้นนี้ อันนี้คือโคนมันฮะคือโคนมันจะอยู่ตรงนี้ นะฮะคือเมล็ดตาลเนี่ยตรงเนี้ยมันหลุดออกมาแล้วเนี่ย มันหลุดมาแล้วเพราะว่ามันอายุมันเยอะแล้วปีสองปีก็ลองคิดดูนะ มันก็หลุดออกมาแล้วแต่ผมก็ยังเก็บไว้อยู่นะ เก็บไว้ให้ดูกันนะเพื่อเป็นการศึกษา มาดูนี่นะฮะตาลเนี่ยอย่าลืมนะฮะเราจะตัดเหมือนต้นมะพร้าวไม่ได้นะฮะ ตัดกาบใบก้านใบอะไรต่างเหมือนต้นมะพร้าวไม่ได้เดี๋ยวมันกลัวมันตาย เดี๋ยวมันจะตายเอาเนี่ยเราต้องตัดเหมือนธรรมชาตินะตัดอย่างนี้ ตัดทิ้งเลยตัดก้านทิ้งเลยเราจะไปตัดเลาะตรงโคนมันออกมาเนี่ยไม่ได้นะเดี๋ยวมันตาย นะฮะเนี่ยแต่อาจจะกรีดได้นะนิดหน่อยกรีดกาบใบได้นิดหน่อย แต่ไม่ถึงก็ว่าโอ้ กรีดจนเหมือนต้นมะพร้าวไม่ได้นะเหมือนต้นมะพร้าวเนี่ยเรามาสังเกตดูใบ เนี่ยต้นตาลอายุสองปีสามปีก็มาดูนะเนี่ยต้นประมาณนี้ แต่จริงต้นมันโตแล้วนะแต่นี่ผมมากรีดใบนะ ผมมาตัดตัดก้านใบมันออกตัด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 อะไรเงี้ย มันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆนะ แล้วมันก็จะเป็นฟอร์มลักษณะอย่างนี้คือดินตรงนี้ผมจะไม่บังไม่ไม่ ไม่ปล่อยให้มันเจริญเติบโตแบบธรรมชาตินะผมจะบังคับมันหน่อยคือผมจะใช้ดินอยู่ประมาณนี้แต่ให้มันมีธาตุอาหารเยอะนะฮะ เนี่ยผมมีขี้วัวใส่มีปุ๋ยหมักนะมีน้ำหมักใส่ให้มัน นะ น้ำหมักก็ หมักไว้ประมาณสักสองปีสามปีแล้วก็มาให้มันเนี่ย นะมีน้ำมีน้ำหมักด้วยนะ ผมมีน้ำหมักอยู่นี้ประมาณสักสองสามถังนะฮะ ถังถังสองร้อยลิตรเนี่ยแต่ผมแบ่งใส่ขวดไว้แล้วก็มีนะฮะนี่เอามาให้พวกเราได้ดูกันและอย่างนึงต้นไม้ที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยอย่าไปตัดทิ้งนะฮะปล่อยปล่อยไว้อย่างนี้นะฮะ ไอ้ตัวนี้คือเป็นตัวชี้วัดดินว่ามันเป็นดินดีหรือเปล่านะยังมีปุ๋ยอยู่ไหมอะไรเงี้ย เนี่ยนะเราอย่าไปตัดมันทิ้ง คือเราแต่งได้แต่อย่าไปตัดมันนะ แต่งนิดหน่อยได้เนี่ย เนี่ยแต่งมาหน่อยแต่อย่าไปตัดทิ้งนะฮะ ตัดทิ้งแล้วเรายังเราก็จะไม่รู้ว่าดินมันเป็นยังไง นะฮะเดี๋ยวต้นมันก็จะตายนะฮะ เพราะว่ามันไม่มีธาตุอาหารแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมใช้ตัวนี้ลอง จะต้องมีน้ำเต็มนี่ตลอดนะฮะเพราะว่ามันชอบน้ำ เราต้องให้น้ำเราสังเกตดูต้นตาลเนี่ย เวลาเราปลูกนะฮะเราปลูกปลูก ตามคลองข้างคลองอะไรเงี้ย ต้นตาลมันจะสวยงามเพราะอะไรเพราะว่ารากมันไปถึงน้ำมันก็ได้กินน้ำได้กินปุ๋ยมันก็เจริญเติบโตงามนี่อย่างต้นนี้เรามาสังเกตดู นี่นะฮะ ต้นจะเขียวเลยนะฮะ เนี่ยแสดงว่าธาตุอาหารอะไรต่างมันโอเคนะฮะเนี่ย ผมก็เอามาอัปเดตมาให้พวกเราได้ดูกันจะได้ศึกษา จะได้รู้ว่าชีวิตของต้นตาลเนี่ยการดำรงชีวิตของมันเป็นยังไงนะฮะบางคนก็ไม่เคยเห็นอยากเห็นอยากดูก็ไม่ได้ดูไม่ได้เห็นเพราะว่ามันไม่ค่อยมีนะของผมก็มีอยู่ประมาณสัก สี่ห้าต้นประมาณนี้นะจากสามสิบกว่าต้นนะที่มาปลูก นะฮะแต่ถ้าขุดนะฮะเราขุดนี่เราไม่เอาตุ้มดินมาด้วยนะตายผมขุดมาเยอะแล้วนะผมขุดก็ประมาณสิบต้นนะ ต้นใหญ่ๆนะฮะต้นต้นประมาณเท่านี้ ตายนะฮะมาปลูกก็ตายเพราะว่าเรา ไม่ได้เอารากมันมาด้วยไงฮะรากมันลงลึกนะฮะ ขุดก็อยู่ประมาณเป็นเมตร เจ็ดสิบแปดสิบเซนอะไรเงี้ยโอ้ ไม่ไหวนะฮะ เนี่ยผมเลยลองปลูกดู พอปลูกดูก็ได้ต้นสวยมาอย่างนี้แหละ แต่ต้นเนี่ยมาให้พวกเราดูนะฮะไม่ขายเพราะว่า อยากให้พวกเราได้ดูกันได้เป็นในแง่ศึกษานะ ว่ามันเป็นยังไงนะฮะ เนี่ย เนี่ยใบมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะฮะใบมันเพราะว่า เราบังคับการเจริญเติบโตของมัน นะฮะ เนี่ย เห็นมาใบมันก็จะเป็นเงี้ย อุ้ย มันก็จะแตกออกของมันเอง เนี่ยอย่างมาสังเกตใบนี้นะ นี่ใบนี้ นี่ใบนี้นะ เนี่ยก็เป็นใบอ่อน นี่กำลังแตกออกมานะฮะ เนี่ย นี่ผมกรีดนะกรีดเหมือนกันแต่ผมกรีดไม่เยอะกรีดนิดๆหน่อยๆเพราะว่ากรีดเยอะไม่ได้นี่เดี๋ยวผมก็จะกรีดให้พวกเราได้ดูกันเนี่ยนะลงเงี้ย เนี่ย นี่กรีดเลยนะ ใช้มีดคมๆนะมือเบาๆมือเบาๆ นี่หาดูยาก การทำบอนไซตาลนี่ไม่ค่อยมีใครทำกันนะ เอาออกเลยนะเพราะว่ามันทำยาก มันไม่ค่อยมีใครที่จะมาทำ แล้วกว่ามันจะโตก็อายุมันก็ โอ้ หลายปีเนี่ยอย่างผมสองปีสามปีก็อยู่ประมาณเนี้ย เดี๋ยวนะฮะผมจะอัปเดตให้พวกเราดูอีกต้นหนึ่งอีกต้นหนึ่งสุดวิเศษเลยไอ้ต้นนั้นไม่เหมือนชาวบ้านเขาเลี้ยงเลี้ยงมาเนี่ยมัน มันมันมันยังไงไม่รู้นะมันอุบิเหตุยังไงไม่รู้มันเป็นแบบนั้นนะเดี๋ยวให้พวกเราได้ดูกันนะเดี๋ยวผมจะ มาอัปเดตให้พวกเราได้ดูกัน นะฮะ ดูต้นนี้ไปก่อน เนี่ยฮะเราก็ตัดได้เนี่ย ตัดแต่งได้นิดหน่อยนะนิดหน่อยนิดหน่อย เนี่ย นี่คือตาลบอนไซเรา นี่มันไม่สวยเราก็แต่งได้นะตรงนี้แต่งใหม่ได้ อย่าแต่งเยอะแต่งนิดๆหน่อยๆ เสี่ยงนะเสี่ยงกับการตายไม่งั้น ถ้าตายแล้วเสียดายนะโอ้มันทำยากนะ เนี่ยทำยาก ก็อยากเราได้ดูได้ศึกษากันนะเป็นมีความเป็นความรู้ ไม่งั้นก็ไม่รู้ว่าตาล เป็นความเป็นมาของมันไปยังไงมายังไง เห็นเขาว่าตาลก็ตาลกับเขา อ่าเนี่ยพอมาดูมาอย่างนี้แล้วก็ จะได้รู้นะฮะ เนี่ย ตาล นี่นะฮะ ผมก็กรีดได้นิดหน่อยนะเนี่ยผมก็กลัวเหมือนกัน กลัวมัน กลัวตายเหมือนกันนะ โอ้ตายแล้วไม่คุ้มเลยนะ ปลูกมาได้ตั้งสามปี มากรีดแล้วก็ตาย <laughs> ไม่คุ้มเลย นี่เป็นการศึกษานะ ให้พวกเราได้ดูกัน เป็นความรู้ ผมเองก็แต่ก่อนก็ ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุว่าต้นตาลมันมายังไงไปยังไง หลังจากที่ผมได้ทำ บอนไซตาลขึ้นมาเลยรู้ว่าเออตาลมัน เป็นยังไงอะไรยังไงนะเนี่ย เนี่ยผมก็ตัดทิ้งได้ ฮะ เนี่ย ได้ เนี่ย เนี่ย ท่านเคยได้ยินไหมว่ากรีดกาบใบตาล เนี่ยกรีดกาบใบตาลเพิ่งมาเคยเห็นนี่ใช่ไหม ผมก็เพิ่งมาเคยเห็นนี่แหละ นะเนี่ย มันก็ทำเหมือนต้นมะพร้าวเลยนะเนี่ยพอกรีดเสร็จก็ดัดมาหน่อย โอ้ ก็สวยงามนะพูดถึง เนี่ยต้นนี้ไม่ขายนะครับ ทำเพื่อการศึกษา ปลูกไว้ทำการศึกษาไว้พวกเราได้ดูกัน เนี่ยครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะฮะไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะ เรามาดูกันว่าต้นตาลที่ผมปลูกไว้ที่ทำบอนไซเนี่ยมันจะเป็นยังไงเป็นลักษณะยังไงและมันจะไปยังไงนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวอีกประมาณสัก สองเดือนอะไรเราก็มาเจอกันนะฮะ ครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะ จะได้มีสิ่งดีๆมาให้พวกเราได้ดูกันครับเนี่ย อ่าอย่าลืมกดติดตามนะฮะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับครับ